มีปัญหาเรื่องสุขภาพปวด สะโพกค่ะปวดสะโพกร้าวลงขา แล้วก็มีน้ำหนักมากไปเดินมากก็ไม่ได้ค่ะเดินมากก็จะปวด ก็เลยอยากจะหา การออกกำลังกาย หรือเครื่องเล่นที่มันไม่มีความกระแทกข้อต่อ ทีนี้ก็ไปเจอตัวนี้ค่ะที่อาจารย์บัณฑิตท่านแนะนำอยู่ก็คือของ Smart Play Only อาจารย์บอกว่ามันเป็นการลดการกระแทกข้อต่อซึ่งนวัตกรรมนี้มันมาจากเยอรมันก็เลยเข้าไปดูรีวิวอะไรพวกนี้ค่ะก็มีความรู้สึกว่าเกิดความเชื่อมั่นก็เลยสั่งซื้อมา พอเอามาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะคือดีมากคุณภาพสุดยอดค่ะแล้วก็ขึ้นลองเล่นดูก็ไม่มีการกระแทกแล้วก็เงียบมาก